มาหอดวัดแล้วใหญ่โต
เช้านี่สีแจ่มเจ้า
ไงไง
ผุดพองท้องประกาย สะอาดใจพระไม่มีคอยเดินเพิ่นยาย
คอยงาน
ยามเมื่อเวลาขายสายมาแดดอ่อน นางโคจรลวงลำถึงกำวัดดวง กับทั้งพวงหนุ่มน้อยสาวสาลาวัน ดูเชิดชันงามงดเลิศวิไลใสแก้ม ไผกะแนมดูหน้าเพียงตาที่ปะกิน ดูว่างามตลอดสิ้น สาวน้อย หนุ่มขน้องเอ๋ย นี่น้อง เจโยโกเอโจโจ
อะไรน้องลา
เบิ่งดูมื้อนี้คนมาวัดบ้านเฮาหลายหลายเอื้อย
จักสิหลายบ่หลายจนง่ายหยาแขวเพิ่นแล้ว
จังว่า
จังว่าเลยล่ะ
ไงมอง
พาดเบิ่งที่ละเอื้อย
เออ
วัยรุ่นหนุ่มสาวบ้านเฮาที่ถ้าผู้หน้าตาสวยสดงดงามผู้หญิงกะงามผู้ชายกะหล่อโดยเฉพาะ
แมน เกน้อยนี้จะผู้รอรอ
เออ
สันดังว่าสันยืนอยู่นี่พูนสันดังเหลียวเห็นว่าเชียงใหม่ผู้บอกงง
เก๋น้อยขอนแก่นตั้งรอ
เออเพิ่นขอนแก่นนี่เพิ่นเป็นเมืองมหาวิทยาลัยกูอยากสิถามอยู่ว่าทางไปสัญญกรรมกับทางไปโรงเรียนอะไรไปดูกว่ากันซะดิ
ใกล้ๆกันล่ะ
ใกล้ๆแต่เขาเปิดอยู่หน้าโรงเรียนทีละตาย
ถูกต้องไป
แต่ว่าเรื่องนั้นเอาไว้สักก่อนเรื่องที่สำคัญก็คือว่าหมู่เจ้าสองคนวางแผนการก่อนออกจากบ้านไม่ค่อยได้ยินเด้
นั่น นั่น
แม่นบ่ค่ะ
อีปอบพื้นใส่เนื้อ
เอาอะไรมึงด่ากูทำไม
คอยบอกหลายครั้งหลายหนแล้วกันนะจิมาบ้านมาบ้านสิไปหากินขี้แห่งหลวงพ่อเจ้าอาวาส ห้ามไปบอกให้หัวเล็กน้อยได้ยินเข้าใจบ่
ย่าว่ากูแต่ขี้เดียดแท้ส่วนแม่งเต็มอยู่หัน มึงว่ากูเป็นพี่กระสือที่หาจิ
โอ้ยเขาจะเป็นหมาได้ล่ะ
โอ๊ย ตบปากกูไม่ได้ว่าจังไดกูคิดจะซื้ออีปอบ
เนี่ยเอี้ยงแหบนี่ก็กระเทยก็ซื้อกับหูจักมันจะเก่งแค่
เอามันแม่นบ่เอื้อย
บ่ล่ะเนี่ยสิพาบักสองคนอีกเอาแปลผ่าไหมทั้งก๋วยเตี๋ยว บ่แม่น
นั่น
โอ้ยสิพาสองคนที่ไปแต่งเรือไฟให้กูระเบิงข่าวหลายแต่จะเป็นไล่ตา พาไปเบิ่งอันเขาไหลเรือไฟสะดอกแล้วกับผ้าอีน้อยนี่ไปขี่สไลเดินกับผ้าล่างส้นมือเยนกนี่ไปขายดอกไม้
เออ เออ
อืมแต่แม่เยนกกับแต่งไปคือแม่เยนกปอนสามีผมแต่งเป็นแม่เยนกกูก็งงอยู่
ทำไม ที่หาใครเดี๋ยวไปขายดอกไม้จันทร์กัน
ไปไป โศกโศกมันมาเด้อไอเด้อ
บอตับก็เจ็ด
เป็นหยังล่ะเอื้อยเจ็ด
เจ็ดกลมสิเลี้ยงเขามือเนี่ย
ว่าได้แดง
รักเขาเฮาต้องทุ่ม
เป็นชนะอำข้าวว่าเฮายางไปเล่นมองพูดดีกว่า
แต่ละล่ะ
ขนาดผู้บ่าวหลายหลายพุ่นน่ะ
มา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 ไอ้สิพาไปเล่นผู้สาว เพื่อนว่าผู้สาวบ้านเท่านี่นี่แต่พุงมากๆเป็นผู้ใดเห็นต่อออแต่แออยู่
ไม่อยากอีละอาย
อ่อนซ้อนเด้
ไปเบิ่งลูกกันนะ
ว่าห่วย ไผละบาดนี้มนุษย์ฉลาดว่านั่น
โอ้ ผู้สาวไอ้เท่าไห
ฉลาดติป้า
น ปัดโต
เบิ่งทั้งหลังยังซ้ำนี่ส่วนเบิ่งทั้งหน้าสิซ้ำเด้อ
ว้า ถึงเวลาเหมาะเจาะพอดีเลย
นุชนา นุชนาได้ที่ได้ของงานว่านุชนา
เอิ้นเอาไอ้เอิ้นเอาเลย
ที่ป้าเอาไปเสด็จมาคุยกับไอ้องค์อาจก็ได้บ่
องอาจ
เป็นหยัง
เป็นหยังคือมาเอะอะโวยวายในวัดได้ว่าเดี๋ยวนี้เหรอ
เออาโว้ยว่ายบอกได้เบ้าดีๆได้ดิ
เออไม่ดีเลยนี่
โอ้ยเนาะ
ป้าเอาไปใส่เดี๋ยวนี้
สีเมื่อบ้านบ่มีเวลาเว้าน้ำดอก
สิเมื่อเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เอามาสิคำละแม่เนาะ
คำแล้วก็บ่เป็นหยังดอกได้ไอ้องค์อาจสิไปส่งก็ได้ตัว
แม่
ได้ใจกู
บ่ต้องต้องเลย
เอาบอกพวกมันแต่บัดนี้ ฟังก่อนเยาวเลศน้อย นุชนาถผู้ลือชม
ไปใส่
สายตาคมคนงามบ่าวพี่ชายสิใต้
ได้บอก
ดิน
ตายโลด
นี่บอกว่าเท่าตายบัดนี้ เบิดแผ่นดินแดนพื้นภูมิสถานบ่เทียมทอง ชมเราอุ่นอ้อมใช้หวังพร้อมอยากห่วมนอน ขันที่ได้อยู่สอน
โอ้ยนี่อย่ามาใกล้
เฮ็ดแห้งแต่บัดนี้
ได้ใจกูอีหลีไอ้
โอ้ยขันที่ได้อยู่สอน
เออ
เฮียงอ่อนเฮียงอ่อนอ่อนดำโอ้ย
เออเออ
เฮ็ดแห้งเถอะบ่มักซ่าดิมักรุนแรง
นิสัยบ่ดี
โอ้ยขันพี่ได้อยู่สอนเฮียงอ่อนนอนนำชายที่จำถึงตายขันไม้คิงอิงอ่าน เมียน้องคานใช้ขออ่อน
สิมาอ่อนหยัง
ไม่อ่อนกับบ่ได้เดี๋ยวผู้งามก็ได้เนาะ เมียน้องคานใช้ขออ่อนคนตางอนใช้ขอ เนี่ย
ขออย่างไร
ขอเบิ่งมูลขอแม่ขันบ่ได้จะใช้ขอดมในบ่ายอาจบ่ได้จะได้อาจบ่ได้
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยองอาจ
ไม่อย่างอีกว่าได้คัดจังหวะอีหลีว่า
เห็นว่าเป็นลูกกับนั่นเส้นยังก็ได้วะฮะ
เมื่อวานเหรอเว้ย
มันมีมารยาท
ติโทษ
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปย่าง
ว่าผู้หญิงมันไม่ต้อง
แสงทุเรศเจ้าหายใช้ใจถ้อยใจพี เสียศักดิ์ศรีของคนไม้ต้นบ่มีค่า
เออ
เบิดปัญญาและคำเบานักหรือเบาคือบ่สั่งโตของพี่ยังมีหวัง
จริง
ว่าโทษ
แค่ได้สั่งแล้วบัดนี้หนีไปพูดในยางมา
เฮ้ย อ่ำค่า
จริงจริงเว้ย
ฟังนะเว้ย
จริงเว้ย
ลูกกำนันสยามสิเห็นอย่าง
ว่าอีนี่ยัง
มันจะบ่ได้เกียรติโอ้
แม่นแล้วเว้ย
ยรู้จักมาก่อนที่รู้จักละอายก่อนได้
ไปบัตรสีบัตรเถิงในบัตรแบบนี้จังไหนฮะ
ปฏิโทษ เฮ้ย ปักลุงน่ะมันคนนี้เป็นไผกันวะ มึงหูบอกกูเป็นไผฮะกูนี่ลูกกำนันเราโว้ย
ลูกไผ่หลานไผ่ว่าสนทั้งนั้นถ้าเกิดมาเห็นนิสัยแต่พ่านกอกดบ้านลบกดมันเขาแบบนี้เมื่อนี้ก็ต้องเจอดีกับว่า
ไม่เก่งแต่ว่ามาขอบคุณนะ
เจอดี เจอ เจอที่อยากเห็นจะได้เจอ
โอ้ยเจ็บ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 ซอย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  กล้าไปบอกอีเมล เจ็บเจ็บเจ็บ
ซอยเลย
ไปแล้วบ่เอ้ย
อาย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มาซอยฉันกับน้องไว้นะ
ขนาดสองคนมามาซอยหมู่ฉันต้องแยกกันเลยนี่วันนึงหันนี่น่ะ
แม่แล้ว
ผมเป็นอย่างดอกครับว่าสีมาวัดก็เลยเขามาเห็นเหตุการณ์ก่อนว่าเป็นอย่างก็ดีแล้วล่ะ
จะได้กับขอบคุณอายหลายๆเด้อ
ครับ
แต่อายพากันมาแต่ทางใดคือบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจักเทือ แม่นอายอยู่บ้านใดซื้อว่าจังใดเนาะจ้า
ไอายซื้อว่าปากกายอันนี้น้องไส้ลายซื้อว่าเดียสนุกครับ
แม่นแล้วครับ ว่าแต่น้องลาสองคนพากันซื้อว่าอย่างแน่เนาะครับ
น้องซื้อว่านุชนาจ้า
ส่วนน้องซื้อว่าอัมผ้าเป็นน้องสาวของเอนุชนาจ้า
ซื้อ ซื้อนุชนาดกับอำค่าว่าสั่น
เป็นคนที่ห้องนั่งหาบ่นี้
ซื้อซื้ออย่างก็ครับผู้สาว
ซื้อนุชนาจ้า
นุชนาดอันนี้น้อง
อัมค่าจ้า
อำค่า
เบิ้งครับก็ได้
ไม่อย่างไร
แม่นคักเลยนี่เนาะ น้องนุชนาด
แม่จ้า
ชื่อชื่อไอ้ปะไก่ได้อยุบนุชนาด
ไอ้ปากกาย
ไอ้ปะไก่เพียนผัวเก่านุชนาดอันนี้ฮะ ชื่อไอ้ได้ว่านุชนาด
ไอ้ปากกายเพชร
ตั้งแต่เขาเป็นพญานาคต้องกันในน้องแล้ว
แม่นี่หลีติ ไม่ได้ปากกายเพชรนี่หลีบ่นี่
แม่นละน้อง นุชนาด
นุชนาบ่ได้ฝันไปมันบ่
บอกแล้วนุชนาด
เอ้ย
ตาโสตาอุราเย็น โอ้ยสนิมมันคู่ลง มาเดินเที่ยวเมืองคน บ่หวังใจว่าสิพอเมียแก้วแก่นมณี
เป็นความจริงมันบ่เอ้ย
ภาพในจิตบงสี คือเมียเก่าแต่ปางลางในภวังค์หวนคิดและลึกดูแต่ตอน ทุก โอ้ น้อบุญ มา พอ นวลละออยเมียเก่า องค์พระนาคาเจ้าน้ำตาย้อยยาวลง
อน้องนางนาดน้อยผู้มีเพศ คี พอได้ลง ชาย เก่าจะดมนู
นุชนานก็ยังคือเก่าบ่มีเปลี่ยนแปลงเลยจักหน่อย
เป็นสวอย
นุชนา ใจเย็นค่อยๆบอกกันเลยท้องน้องนะค่อยๆบอกนะ
เป็นสวอยวินห่วงในใจก็คิดถึง อีนางเลยละลึกพอแต่เขาได้ความกัน
นุชนานอีหลี
นี่ละน้องเพิ่นว่า เสียแม่น้ำเศร้าแม่น้ำตันปองทางเดิน เสียผู้เขาเล่ากาทานาที วัง กวง
เป็นครูกันแล้วบ่มีหยังมาเกี่ยวขาดจากกันไปได้ดอก
ข้าเลอแม่นดวงสิมาพอ ประสบกันต้องได้เพิ่ วาสนาน้องค้าง บัวเพพา มาพบ ตอนอายได้ตาวคืน น้อพี่
นุชนาดเมียพี่
ไอ้ประกาย ไอ้หูมาหนูจะน่านอนฝันเห็นไอ้สุคืน หนูจะน่าถาข้องไอ้อยู่สุมือไอ้หูหมอ
ไอเองก็ตามหานุชนาดมาจนว่าพ่อนี่ล่ะ
อำค่า
มันมันเหลืออหย่างกันเดี๋ยวนี้เอ้ย
นี่ไอ้ประกายเพชร ผู้ชายในฝันของเอ่ยที่เอ่ยฝันเห็นอยู่สุมืออำค่า
แสดงว่าเรื่องที่เอ้ยบอกมาทั้งหมดมันเป็นความจริงอีหลีบ่เดี๋ยวนี้เอ้ย
เมียละอำค่า
แม่ละอังค่าอันนี้องค์ชายเอียดมานี่ ผัวเก่าของเจ้าตั้งแต่เป็นพญานาคน้ำกันชื่อใดบ่เนี่ยฮะ